ตำราพรหมชาติฐานพยากรณ์ เรือนหลวงสำหรับท่านผู้ชายที่อายุ สิบหก ยี่สิบแปด สี่สิบ ห้าสิบสอง หกสิบสี่ เจ็ดสิบหก ท่านผู้หญิงที่อายุ ยี่สิบสอง สามสิบสี่ สี่สิบหก ห้าสิบแปด และ เจ็ดสิบ ปี ในปีฐานพยากรณ์ตกเรือนหลวงนี้ค่ะ ท่านว่าเป็นปีที่มีความสุขกายสบายใจ จะมีที่พึ่งพิงให้ความอบอุ่นอนุเคราะห์ในเรื่องความเป็นอยู่ ถ้าเป็นราชการก็จะได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งค่ะ มีการงานที่ก้าวหน้าได้เลื่อนขั้น มีผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำชูรักใคร่เป็นอย่างดี มีความเจริญก้าวหน้าในกิจการที่จัดทำทุกอย่าง จะมีโชคลาภได้เงินทอง ศัตรูจะพ่ายแพ้ค่ะ มีความสุขความสมหวังและสำเร็จเป็นอย่างดี อันใดก็แล้วแต่ค่ะ เมื่อมีความสุขมาก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะ ประคับประคองชีวิตด้วยการมีสติที่ดีตั้งมั่นในศีลธรรมอย่างชัดเจนจะทำให้ความสุขเต็มเปี่ยมตลอดทั้งปีค่ะ
สนใจถอดรหัสวันเดือนปีเกิดจากชะตาฟ้าลิขิต เบอร์โทรศัพท์อันเป็นมงคล หรือเปิดไพ่พรหมญาณที่แม่นยำและชัดเจน กับอาจารย์ Anya Prommayan ทักไลน์ ไอ ดี ศูนย์ เก้า สาม ห้า เก้า สี่ สี่ หก สี่ หก หรือติดตามใน Facebook Anya Prommayan ได้นะคะ ขอบคุณที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีบุญรักษานะคะ สวัสดีค่ะ